สวัสดีครับผม มหาแหม่งครับ กับแปลงนาข้าว MGC นะครับผมที่อัปเดตให้ ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันอยู่เป็นประจำเรื่อยมานะครับ ก็ตอนนี้ก็เดินทางเข้าสู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมก่อนที่จะได้ทำการเก็บเกี่ยวนะครับ ทุกกระบวนการดูแลรักษานะครับผมก็ ตีซะว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าจะไม่มีการฉีดอีกแล้วเว้นแต่ว่านะครับผมเผื่อใจไว้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเพลี้ยก็ยังไม่หมดไป นะฮะตราบใดที่ฝนไม่ตกนะครับ เพลี้ยจะไม่มีทางหนีจากเราไปอย่างแน่นอนนะครับก็เลย เผื่ออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ นะครับผมสำหรับเพลี้ยนะครับผม ที่ผ่านมานะครับผมก็แปลงนี้ สรุปคร่าวๆคือฉีดยาคุมยาคุมฆ่าอย่างละหนเพลี้ยไฟใส่เข้าไปตั้งแต่ยาคุมและยาคุมฆ่า ยาหนอนฉีดครั้งเดียวนะฮะที่เป็นที่เป็นยาหนอนเลยนะครับ ฉีดครั้งเดียวตั้งแต่ช่วงข้าวเล็กนะครับผมฉีดช่วงแตกกอนะครับผมอายุข้าวมายี่สิบกว่าวันตอนที่ผมอัปเดตไปเนาะนะครับผมฉีดประมาณยี่สิบกว่าวันตอนที่อัปเดตไป แล้วตอนนั้นก็ อิสไบออนนะครับผมบวกมาสามหนนะครับอิสไบออนบวกมาสามหนมีเล็กมี เอ่อ เกือบตอนเกือบครึ่งทางแล้วก็ตอนท้องนะครับผม นะฮะแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดนะครับผมสองหนหลักๆเลยนะครับผมก็จะมีสูตร ยี่สิบเอ็ดเสมอแล้วก็สูตร สิบสามศูนย์สี่หก ที่ผมใช้ นะครับผมแอมอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเป็น ศูนย์ห้าสองสามสี่นะช่วงช่วงท้องนะครับผมช่วงช่วงพร้อมท้องนะครับผมพร้อมออติว่านะฮะเชื้อรานะครับผมก็ เอ่อเล็ก ช่วงเล็กนะครับผมก็มีแอนทราโคนยืนพื้น นะครับผมแล้วก็มี เป็นออติว่าเลยนะฮะแล้วก็ออกรวงแล้วสลัดเกสรแล้วก็เป็นอะมูเล่เลยนะครับผมอันนั้นก็คือเชื้อรานะครับแล้วก็ อะไรอีกอะช่วงสุดท้ายเลยนะครับผมก็มี บวกไปก็คือในเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลสองหนนะครับผมก็ใช้เพลนัมไปเลยนะครับแปลงนี้ใช้เพลนัมเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ เดินแหวกดูนะครับผมใช้เพลนัมเลยนะครับเมื่อกี้มาแหวกกันดูนะครับผมก็แปลงสะอาดดีนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ไว้ใจนะครับผมก็ต้อง ก็ต้องรอจนกว่า ข้าวสุกเหลืองดีนู่นแหละครับผมตอนนี้ยังไม่ทิ้งน้ำนะครับตอนนี้ยังไม่ทิ้งน้ำเพราะว่า ยังอันนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้ว่า ถ้าเกิดมันจำเป็นต้องได้หยดต้องอะไรอะไรนะครับผมก็ ก็จะทำการหยดได้เลยทันทีนะครับผมแล้วปัญหาของแปลงนี้ตอนนี้ก็คือ ชลประทานนะครับผมประกาศปิดน้ำไปแล้วนะครับผมแน่นอนครับ ตรงนี้นอกเหนือจาก แปลงนี้แล้วไม่มีใครเลยนะครับผมก็เลยกลายเป็นแปลงเดียว ในเวิร์กนี้นะครับผมเนี่ยนะครับผมเห็นไหมครับว่า เขาเกี่ยวหมดแล้วนะครับผมเกี่ยวกันไปหมดแล้วนะครับผมเผาซังเผาอะไรแล้วก็มันทำต่อไม่ได้นะเพราะว่าตรงนี้ไม่มีน้ำส่งมานะครับผมเนาะดูสภาพรวมทั่วไปครับ สวยงามนะครับผมเมล็ดนะฮะก็ใสดีนะฮะ ที่สำคัญที่ผมอยากให้โชว์นะฮะอันนี้ผมผมบอกว่าผมโชว์เลยแล้วกันเนาะ อย่าว่าอวดอ้างนะฮะแต่อยากโชว์จริงๆคือ รักษาใบธงนะครับผมแทบจะทุกใบนะฮะ ได้เขียวนวลนะครับผมผมบอกเลยว่า เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นรวงแล้วไม่ภูมิใจนะเห็นรวงนะมันภูมิใจอยู่แล้วนะครับผมประทับใจอยู่แล้วนะฮะ แต่ที่ผมภูมิใจยิ่งกว่าคือ รักษาใบธง ไม่ให้มีโรคได้นะครับผมแล้วนวลสวยเห็นไหมครับ ที่ผมภูมิใจเรื่องใบธงเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดใบธงสะอาดไม่มีใบจุดใบไหม้ไม่มีใบขีดต่างๆนะครับผมมันก็จะส่งผลให้ นี่แหละครับรวง ดีแต่แง่สุดท้ายสวย เมล็ดลีบน้อยลงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่า และที่สำคัญนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าถ้ารักษาใบธงนะครับผมหรือใบสุดท้ายได้ โดยที่ไม่มีใบจุดเลยนะครับผมจะลดปัญหาเรื่องเมล็ดดำเมล็ดด่างของข้าวได้ ค่อนข้างแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมผมบอกได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้ามันไม่มีเม็ดอ่าไม่มีใบจุดนะครับผมถ้าไม่มีโรคใบจุดในใบนะนะครับผม ข้าวจะไม่มีเม็ดด่างเพราะว่ามันเป็นเชื้อราสาเหตุตัวเดียวกันนะครับถ้าเกิดมันมีใบจุดเยอะๆในช่วงท้องนะครับ ในช่วงท้องเนี่ยผมรักษาตั้งแต่ช่วงท้องนะถ้าช่วงท้องรักษาไม่ได้มีใบจุดเยอะๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นโรคอันเนี้ยนะครับผมเนี่ยเรียกโรคใบจุดเนาะนะครับแต่นี่คือน้อยนะนะครับผมใบหนึ่งมีจุดสองจุดถือว่าน้อย นะบางที่ที่ผมเห็นนะก็ เป็นเคสเลยนะฮะก็คือมันแบบ ดำเข้ามาเกือบครึ่งใบอะฮะอย่างน้อยคือ สองสาม นิ้วจากปลายใบแล้วมันออกมาทำให้ข้าวเป็นเม็ดดำเม็ดด่างค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็พอมันเป็นแล้วมันเห็นแล้วนะครับผมก็มาถามผมว่าใช้ยังไงแก้ไขยังไงคือผมในใจก็ก็อยากช่วยแก้ไขนะฮะแต่ว่ามันบางทีมันช่วยไม่ได้ช่วยไม่ทันนะครับผมเนาะก็เลยบอกเลยว่าถ้าใครทำหุ่นนี้นะครับผม ถ้าใครทำหุ่นนี้นะให้เตรียมตัวระวังป้องกันคือหนึ่งนะครับผมหลักๆเลยเพี้ยไฟตอนหว่าน นะครับผมสองคือหนอนกอตอนเล็ก นะครับผมแล้วก็สามคือในเรื่องของข้าวไม่โตข้าวแกลนข้าวงันต่างๆนะครับผมเราต้อง เตรียมตัวรับมือแล้วก็ผมอย่างผมเองผมก็ใช้พวกอิสเบออนเนาะมันก็รักษาได้นะครับผมก็เลย นำมาบอกเล่านะครับผมเนาะเป็นเคสเรื่องราวนะครับ ที่สังเกตนะผมแปลงนี้ที่จัดการไม่ได้เรื่องหนึ่งคือเรื่อง มองมุมต่ำนะจะเห็นข้าวดีดนะฮะขาวๆ เห็นไหมข้าวดีดขาวๆดีดหางครับ อันนี้สุดวิสัยครับมากับพันธุ์ข้าวนะขออนุญาตโทษพันธุ์ข้าวนิดนึงครับพอดี แปลงนี้ไม่เคยมีปัญหาเรื่องข้าวดีดหางนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยมีแค่ข้าวดีดต้นต้นใหญ่ๆสูงๆนะฮะผมเคยเดินเก็บไปที่ว่าใบใหญ่ๆนะครับผมอันนั้นมีนะครับแต่ปีนี้ ดีดหางนะครับผมนะดีดดีดหางที่มันเป็นหางนะครับผม นะเยอะนะครับผมก็เลยทราบได้เลยครับว่ามันมากับพันธุ์ข้าวนะครับผมเนาะนะครับก็ที่เป็นปัญหานะครับส่วนอื่นๆนะครับ ไม่กังวลใจนะครับแล้วก็ตอนนี้คอยเฝ้าระวังป้องกันในเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับผมตรงนี้เพิ่งล้มเมื่อเช้าครับ ตรงนี้เพิ่งล้มเมื่อเช้านะครับพอดีตรงนี้เป็นที่ลุ่มนะฮะแล้วข้าวใบงามนะครับ มันก็เลยล้มนะครับผม แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรแล้วตอนนี้ลมแรงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าลมกระแทกค่อนข้างแรงนะครับผมเนาะมันก็จะปลิวสวายๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ เอ่อผมก็เอามาอัปเดตนะครับผมเนาะแล้วก็บอกกล่าวให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมได้ลอง เอามาเปลี่ยนเป็นประเด็นนะครับ ผมเนาะสอบถามพูดคุยกันนะครับ ผมว่าทำยังไง ข้าวนะครับ ผมถึงจะได้ ดีนะครับ ผมอย่างน้อยก็ดีกว่าดีกว่าที่เราไม่ไม่รู้วิธีการจัดการเนาะนะครับ เราจัดการได้นะครับ ผมเนาะข้าวมันก็จะดีตอบสนองกับเราที่เราทำไปนะครับ ผมหนเมื่อกี้นะผมที่คำนวณต้นทุนแล้วนะครับ ผมก็ได้กำไรมาเกินเกินคาดนะครับ ผมเพราะว่าอย่างที่คาดหวังไว้อย่างแปลงนี้เองนะครับ ผมพื้นที่ห้าไร่เต็มนะฮะ ห้าไร่เต็มเนี่ยห้าไร่นี่รวมอันนี้ด้วยนะเนี่ย ตรงนี้ก็เม็ดครึ่งนะครับผมห้าไร่รวมคันหลอกด้วยนะครับ แต่ถ้าตัดออกนี่ก็ น่าจะหลาย หลายเกือบงานเหมือนกันนะครับแต่ว่า นับห้าไร่เต็มนะครับผมไม่ไม่วัดข้างในเนาะนะครับ นะฮะก็คาดไว้นะครับคาดหวังไว้ว่าจะเอาสักประมาณสัก เอ่อเจ็ดนะครับผมเจ็ดเกวียนนะครับผม เพราะว่าเป็นข้าวที่ผมคาดหวังมากๆนะฮะเอ่อ มันเป็นข้าวที่เม็ดใหญ่แล้วก็แต่แง่ถี่พอสมควรนะครับผมสำหรับ เอ็ม จี เนาะนะครับผมก็เลย มีความคาดหวังอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็ดู เรื่องข้าวนะครับว่ามันก็ไม่ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่จนเกินไปเนาะนะครับผมก็เลยคาดหวังไว้ว่าจะเอาประมาณนั้นนะครับผมส่วนมากส่วนน้อยก็ตามแต่จะได้เนาะนะครับผมแต่มันเป็นความคาดหวังของเราแล้วก็เราลงทุนมาเนาะเราก็อยากได้เยอะนะครับผมเราก็พูดง่ายๆกันอย่างนี้แหละนะครับผมแล้วก็เป็นว่าวันนี้ผมเอามาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้รับชมเนาะนะครับผมเนาะสำหรับท่านใดที่มีปัญหานะครับผมเรื่องท้องไร่ท้องนาเรื่องว่าจะลงพันธุ์ข้าวอะไรเรื่องหนอนเรื่องแมลงเรื่องเพลี้ยไฟนะครับผมหนหน้าจะรับมือยังไงเตรียมตัวอะไรนะครับผมก็เอามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับผมเนาะแลกเปลี่ยนกันก่อนได้นะครับผมในคอมเมนต์หรือจะส่งข้อมูลพูดคุยมานะครับผมทางหลังบ้านนะครับผม ไลน์ ไอ ดี เอส บี เอ็ม สองหก นะครับผมก็ผมพร้อมที่จะพูดคุยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังแล้วก็เข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันทั้งหลังบ้านแล้วก็ทางคอมเมนต์นะครับผมว่าวันนี้ผมคงจะลาไปกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนากับพันธุ์ข้าว เอ็ม จี แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม วันหน้ามีเรื่องราวดีๆยังไงจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ